สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จับตารอบทิศนะครับ พื้นที่ของข่าวจากทั่วไทยส่งตรงจากศูนย์ข่าวไทย พี บี เอส วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมเชอสารศรีสัจจังนะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เห็ดป่าหลายชนิดกำลังออกนะครับ บางชนิดอย่างเช่น เห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะราคาสูงมากครับ ก็ทำให้ชาวบ้านหลายคนนั้นเข้าป่าไปหากันจริงจังเลยนะครับ แต่ว่าเห็ดเหล่านี้มันมาพร้อมกับความเชื่อบางอย่าง ที่อาจจะนำไปสู่เรื่องของปัญหาไฟป่าในช่วงที่ผ่านมาครับทำให้บางพื้นที่เขาหยิบยกนำเอาประเด็นนี้แหละครับ มาสร้างความเข้าใจจนกลายเป็นโมเดลที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว แต่ว่าก่อนอื่นชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้จริง ๆ หรือไม่ พาคุณผู้ชมไปหาคำตอบพร้อมกันที่ริมถนนสายหนึ่งในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ช่วงนี้มีเพิงมาตั้งขายเห็ดกันหลายร้านนะครับ แล้วก็คุณโกวิทบุญธรรมอยู่ที่นั่นนะครับ คุณโกวิทครับจริงหรือเปล่าครับที่ชาวบ้านบางส่วนเขายังมีความเชื่อว่าไฟไม่มาเห็ดไม่งอกครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนใหญ่เลยนะครับคุณเชอสารเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชวนหาคำตอบกันครับแล้วก็จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ครับคุณเชอสารเป็นถนนสายเชียงใหม่เชียงรายนะครับตรงนี้ก็เป็นอำเภอดอยสะเก็ดนะครับจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายเลยนะครับออกจากป่ามาปุ๊บก็จะเห็นแผงเห็ดแบบนี้นะครับขายอยู่บริเวณตรงนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับชาวบ้านนะครับอย่างเช่นจุดนี้นะครับเป็นแผงเห็ดแผงแรกเลยนะครับที่มีการขายวันนี้มีเห็ดอะไรบ้างขายบ้างครับ
เห็ดตับเต่าเจ้า
อันนี้ออกมาจากป่าเลยนะครับ
ออกมาจากป่าเลยเจ้า
อ๋อเนี่ยก็จะเป็นเห็ดที่ชาวบ้านนำมาขายขอบคุณครับยังมีเห็ดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเห็ดตับเต่าอันนี้เป็นเห็ดอะไรครับแม่
เห็ดแดงเจ้า
เป็นเห็ดแดงนะครับออกเยอะไหมครับช่วงนี้
เห็ด จ้ะเห็ดแดง ช่วงนี้ออกเยอะเหมือนกันนะเจ้าเพราะฝนกำลังตก อันนี้เห็ดถอบ
โอ้ราคาราคาเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ราคาอ่อนๆนี่ก็ร้อยแปดสิบลิตรละ ลิตรละร้อยแปดสิบเจ้า ถ้าอย่างแก่ๆนี่ก็ร้อยเดียว
อืม ครับ
เจ้า
จริงไหมเขาบอกว่าต้องต้องมีไฟหน่อยเผาป่าเผาพื้นที่ป่าหน่อยถึงจะมีเห็ดตัวนี้ออกครับ
เจ้ามันมันเผา มีไฟไหม้น้อยๆ
อืม
ถ้าไหม้เยอะๆก็บ่ออก
ครับ
เจ้า
ครับอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับถ้าไม่เยอะก็ไม่มีคุณเชื้อสารครับผมลงพื้นที่ไปยังอีกพื้นที่หนึ่งนะครับไปดูพื้นที่เลยลงไปในจุดที่มันมีเห็ดเยอะๆครับคืออำเภอลี้จังหวัดลำพูนที่นั่นเป็นผืนป่าขนาดใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเห็ดที่สำคัญชาวบ้านไม่ต้องเผาป่านะครับแต่พื้นที่ก็มีเห็ดให้เก็บได้ขายวันหนึ่งขายได้ถึงวันละเก้าร้อยถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวติดตามได้จากรายงานครับ พื้นที่ป่าเต็งรังบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปิงอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับตอนนี้กลายเป็นแหล่งอาหารและแหล่งเก็บเห็ดสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านรอบอุทยาน คุณผู้ชมครับนี่เป็นบริเวณทุ่งกิ๊กนะครับถือว่าเป็นจุดไข่แดงกลางอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับที่นี่เป็นแหล่งเห็ดแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของภาคเหนือนะครับซึ่งปีนี้จุดนี้ไม่มีไฟป่าเกิดขึ้นผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่ายังมีเห็ดเกิดขึ้นเยอะหรือไม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เห็ดที่เก็บได้มีหลายสายพันธุ์นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป
นี่สองร้อยค่ะแต่ที่บ้านนี่หนึ่งร้อย
บางคนมีรายได้มากกว่า สองพัน บาทต่อวันกันเลยทีเดียวครับ
ครับ
ก็ได้อยู่
ไอ้จุดจุดที่เราไปเก็บนี่เป็นได้พ้องเป็นจุดที่ไฟมีไฟป่าก่อ
แต่น้ำมันมาร้อยหนึ่งแก
บะหมี่เจ้า มันมีไฟป่า
อ๋อ พอมีไฟป่าเห็ดเป็นเห็ดประเภทไหนที่ออกนักอะครับ
เจ้า จะเป็นเห็ดเนี้ยเจ้าเนี่ย
เฮ็ดเออเนี่ย
นี่กับสีเหลืองนี่ แต่อันนี้มันจะไปใช่ออกไปเลยนะจ๊ะอันนี้มันจะมีเฉพาะเตี้ยงมันจะออกกุปี
เป็นบางจุดครับ
เป็นจะออกเด่นๆได้ว่าเป็น จุ่มปวกอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
จะออกเนี่ยแค่ดินแดง
อืม
ถ้าว่าเห็ดพวกนี้ออกเราก็มาเก็บเห็ดพวกนี้เพราะว่า รายได้มันจะไวกว่า มันจะจะมากกว่า ครับ อันนี้มันก็ถ้าเห็ดพวกนี้ถ้าบานแล้วเนี่ยมันจะได้อ่าจะได้ประมาณโลละหนึ่งร้อย ถ้าเป็นตุมๆสองร้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่อย่างเงี้ย ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ อ่าได้ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเป็นสวยๆอย่างนี้นะร้อยเจ็ดสิบ ต่อกิโลครับ
อืมถือว่ารายได้เยอะทีเดียวในช่วงในช่วงเห็ดออกเนี่ย
แล้วแต่ โชคของเราที่ว่าไปแล้ว ถ้าคนไม่เข้าเยอะหรือว่าเราไปก่อนหรือว่าเรารู้จุดเนี่ย บางวันก็ได้อ่า อย่างน้อยก็เฉลี่ยประมาณเก้าเก้าร้อยบาทต่อวันลำที่ผมมานะ อย่างเมื่อวานผมก็ได้สองพันกว่า ถ้าสองพันกว่าได้สี่วันละ
ทีมข่าวสอบถามไปยังชาวบ้านหลายๆคนนะครับ บอกว่าต้นฤดูฝนปีนี้ เห็ดชนิดที่ออกเป็นดอก
บาทนี่หนึ่งร้อย
จะออกมากกว่าหลายๆปีครับ
โลละ
เพราะพื้นที่เก็บเห็ดป่าของชาวบ้าน
อันนี้ประมาณกิโลเนี่ยครับ
ประมาณ
ปีนี้ไม่มีไฟป่าในรอบ ห้า ปีครับ
เห็ด
คือเห็ดเห็ดใบออกเยอะค่ะ แต่เห็ดถอบไม่ออก
อืมเห็ดถอบนี่เราเก็บ ปีหนึ่งเราเราเก็บได้กี่วันอะถ้ามันช่วงมันออก
ช่วงมันออกประมาณ สักอาทิตย์กว่าๆค่ะ
อืมแต่ถ้าเป็นเห็ดใบนี่เก็บได้นะ
เห็ดใบนี่เก็บได้ประมาณ เกือบเดือนนะคะ
เกือบเดือนเลยเหรอ
ค่ะเพราะเพราะเห็ดอย่างนี้ออกแล้วก็เห็ดอย่างอื่นก็ออกมาอีกไง
อืมมีหลายพันธุ์หลายชนิด
เก็บเก็บหลายพันเก็บไปเรื่อย
อืมก็มีรายได้เกือบเป็นเดือนเลยแหละ
ๆค่ะ
แต่ถ้าเห็ดถอบจะมีแค่ช่วงมัน
ช่วงมันแค่นั้นใช่ค่ะ
ไม่กี่วัน
ผมคิดว่าถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยใน เชิง วิชาการเนี่ย เห็ดถอบก็จะ ลดลงครับถ้าเกิดไฟไฟไฟไหม้นะฮะ
อืม
ครับผม
อืมแต่เห็ดใบนี่เยอะ
เห็ดใบไม่ได้แล้วครับเห็ดใบนี่ต้องต้องเป็นป่าที่ไม่โดนไฟไหม้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันอยู่อย่างที่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าคือว่าพวกนี้เป็นเป็นเห็ดที่เกิดจากเชื้อราไมคอไรซา ถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ยพวกนี้เชื้อพวกนี้ตายนะเห็ดมันก็จะไม่ออกนะครับ
อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ถือว่าเป็นแหล่งป่าเต็งรังที่มีขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งเห็ดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคเหนือแห่งหนึ่งครับ ที่ผ่านมาเกิดไฟป่าทุกปีครับ
นี่
สาเหตุหลักๆก็มาจากการเข้าหาของป่า
โลละห้าหกสิบ มันไม่แพง
สัตว์ป่า โดยมีความพยายามในการแก้ปัญหาโดยการจัดระเบียบ เช่นการเข้าหาเห็ด และศึกษาแนวทางการเพาะเห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดโคน เพื่อที่จะแก้ปัญหาไฟป่าให้ยั่งยืน โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน คุณเชอสารคุณผู้ชมครับ ถ้าอย่างที่รายงานบอกไปนะครับถ้าเป็นเห็ดดอกนะครับเก็บได้เป็นเดือนๆนะครับชาวบ้านมีรายได้เป็นจำนวนมากแต่ถ้าเป็นเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบนี่เก็บได้แค่สัปดาห์เดียวที่สำคัญนะครับการที่ไม่มีไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงป่า สามแสน กว่าไร่นะครับแล้วก็บริเวณจุดที่เป็นทุ่งกิ๊กนะครับที่รักษาได้ แปดหมื่น กว่าไร่ก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์เราไม่มีไฟป่าในรอบห้าปีถือว่าเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างหรือว่าเก้งหรือว่าหมูป่าและที่สำคัญชาวบ้านเก็บหาเห็ดสร้างรายได้หลายเดือนเลยครับ
ครับจุดที่คุณโกวิทลงพื้นที่ไปมันก็สะท้อนค่อนข้างชัดเจนว่ามาถูกทางนะครับเพราะว่าก็แสดงให้เห็นได้ชัดผ่านเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติแล้วก็ตอนนี้เห็ดก็ออกทำให้ชาวบ้านสามารถเข้าไปเก็บออกมาบริโภคเอามาขายได้อยากให้คุณโกวิทขยายความเพิ่มเติมว่าแนวทางที่เขาใช้ในการที่จะสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านหรือว่าใช้ในการที่จะทำให้ผืนป่าเนี่ยยังคงความอุดมสมบูรณ์เขาใช้วิธีไหนเห็นว่าเขามีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดถอบเห็ดเผาะด้วยเขาขยายงานวิจัยนี้ไปสู่ชุมชนยังไงครับคุณโกวิท
คุณเชอสารคุณผู้ชมครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านค่อนข้างจะเยอะนะครับทำงานวิจัยมาตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เพิ่งประสบความสำเร็จเมื่อปีนี้เองนะครับที่ไม่เกิดไฟป่าแล้วก็เห็นผลเป็นรูปธรรมเขาลงไปคุยกับชาวบ้านเลยนะครับที่บ้านก้อนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับจังหวัดลำพูนแล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อที่จะขยายผลแนวคิดนี้ครับแนวคิดหลักๆง่ายๆเลยนะครับเอาชาวบ้านเป็นที่ตั้งนะครับว่าจะทำยังไงให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เข้าหาของป่าแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาป่าง่ายๆครับอย่างเช่นพื้นที่เรื่องของการใช้ไฟเขามีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงครับก็คือไฟยังคงมีความจำเป็นนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นการเผาแบบเผาป่าแล้วก็ลามไปทั่วอุทยานแต่ว่าจะมีการนำเศษใบไม้เศษพืชต่างๆที่แห้งนะครับมากองเผาเป็นจุดๆเพื่อที่จะไม่ให้ไหม้บริเวณจุดที่เห็ดเกิดนะครับอันที่สองเมื่อเกิดไฟป่าหรือว่าไม่มีไฟป่าเกิดขึ้นเหมือนกันเนี่ยนะครับชาวบ้านแล้วก็อุทยานเนี่ยครับก็จะเอาเชื้อเห็ดนำไปฉีดเลยนะครับฉีดที่บริเวณอุทยานเพื่อที่จะเป็นเชื้อเห็ดให้เห็ดเกิดถ้ายังมีใบไม้แบบนี้เยอะๆหรือว่า เป็นก็จะเป็นเชื้ออย่างดีนะครับที่จะทำให้เห็ดเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเหมือนปีนี้ที่ไม่มีไฟป่าและอันที่สามเพื่อความยั่งยืนอย่าง ต่อเนื่องครับก็จะมีในเรื่องของการที่ทางอุทยานนะครับก็จะเมื่อชาวบ้านเข้าไปเก็บเห็ดมีการลงทะเบียนก็จะนำเห็ดบางส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดแก่ๆครับเก็บไว้ที่อุทยานบางส่วนเขาเรียกว่าธนาคารเห็ดแล้วอุทยานแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะเอานำเชื้อเหล่านี้ครับไปฉีดต่อแล้วก็ไปทำเป็นหัวเชื้อผลิต เป็นเห็ดนะครับไปฉีดตามอุทยานต่างๆในพื้นที่ครับนี่เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนส่วนจะขยายผลไปยังไงก่อนหน้านี้นะครับผมทีมข่าวเองได้มีการพูดคุยกับคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการคุยกันในเรื่องพวกนี้เอารายละเอียดพวกนี้นะครับในการแก้ปัญหาการทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าและก็ให้ชาวบ้านได้ประโยชน์แบบอุทยานแห่งชาติแม่ปิงแบบนี้นะครับเพื่อที่จะนำไปแก้ที่อุทยานต่างๆพื้นที่ป่าอนุรักษ์และอาจจะมีการเพิ่มเติมในรายละเอียดของมาตรา หกสิบห้า ของพรบอุทยานที่จะทำให้ชาวบ้านเข้าหาของป่าได้แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาป่าครับคุณเชอสารครับ
ครับคุณโกวิทคือหลักประโยชน์สามอย่างที่อธิบายมาเมื่อสักครู่นี้นะครับในทางวิชาการมันก็ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็นำไปทดลองแล้วมันก็เห็นผลได้ค่อนข้างดีทีเดียวอยากฟังมุมมองที่คุณโกวิทไปลงพื้นที่มาว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเขาสะท้อนว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามจะขอความร่วมมือกันอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้ผมตามมาหลายปีนะครับคุณเชอสารมันมีการลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจ
ครับ
หลายๆครั้งเลยนะครับในเรื่องของการที่จะทำโครงการนี้มีการกันพื้นที่ออกค่อนข้างชัดเจนอย่างที่บอกทุ่งกิ๊ก แปดหมื่น ไร่จะทำยังไงให้ไม่มีการไหม้อันนี้ก็ต้องต้องคุยกับชาวบ้านค่อนข้างที่จะเยอะทำเวทีประชาคมทำเวทีต่างๆและปีนี้อย่างที่บอกครับมันมันประสบความสำเร็จคือไม่มีไฟป่าแต่ชาวบ้านมีเห็ด ที่จะ ขายแล้วก็สร้างรายได้นี่คือเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งเครื่องพิสูจน์ที่สำคัญที่จะดึงให้ชาวบ้านได้เข้ามาร่วมในการแก้ปัญหาแล้วก็ที่สำคัญงานวิจัยเรื่องเห็ดถอบเห็ดเผาะก็มีอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ห้วยขาแข้งหรือว่าที่มอแม่โจ้ที่เชียงใหม่เองก็มีการวิจัยงานวิจัยเหล่านี้นะครับก็จะนำมาเสริมแล้วก็นำมาขยายให้เป็นรูปธรรมเช่นเดียวกันกับที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูนะคุณโกวิทว่าจุดความร้อนที่อุทยานแห่งนี้เนี่ยมันลดลงค่อนข้างชัดเจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดความร้อนคือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก จุดพอมาปีนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าจุดความร้อนเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดก็ลดลงไปถึงร้อยละสามสิบเจ็ดเลยมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับจุดความร้อนลดลงไปไฟป่าลดลงแต่ในขณะเดียวกันความอุดมสมบูรณ์ยังคงอยู่คุณโกวิทอย่างที่คุณโกวิทบอกว่าติดตามเรื่องนี้มาก็หลายปีในพื้นที่อื่นๆชุมชนอื่นๆมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะเอาแนวทางลักษณะแบบนี้เข้าไปใช้หรือว่าเข้าไปสื่อสารกับชาวบ้านในแต่ละชุมชนบ้างครับ
อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้มีการถอดบทเรียนของสภาลมหายใจแล้วก็ของชาวบ้านครับเขามีการคุยเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องของโดยเฉพาะในช่วงก่อนที่จะเกิดฤดูฝุ่นเกิดที่ไฟป่าจะมาชาวบ้านเขาบอกว่าอาจจะต้องมีการวางแผนแล้วก็เตรียมการโดยเฉพาะในระดับอปท ในระดับเทศบาลหรือว่าอบต.ต่างๆเนี่ยที่จะมีงบประมาณอาจจะต้องมีการทำแผนของชุมชนในพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อที่จะนำเรื่องของการแก้ปัญหาการเข้าหาของป่าการเข้าพื้นที่ไปหาของป่าเพื่อที่จะลดผลกระทบในเรื่องของการจุดไฟให้เกิดขึ้นและที่สำคัญมันจะมีการสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นให้มีความเข้าใจในทิศทางแล้วก็แนวทางเดียวกันน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่แล้วน่าจะเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งในการแก้ปัญหาระหว่างคนที่เข้าไปหาเห็ดแล้วก็ไฟป่าเกิดจากเห็ดหรือไม่ นี่เป็นน่าจะเป็นคำตอบแล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่ๆของกรมอุทยานแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้วยครับคุณเชอสารคุณผู้ชมครับ
ครับก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะว่าฤดูฝุ่นจริงๆก็มาช่วงปลายปี ต่อเนื่องช่วงต้นปีด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องวางแผนกันเนิ่นๆแล้วก็ชุมชนแห่งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นต้นแบบที่น่าสนใจที่อาจจะขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆอีกด้วยนะครับช่วงนี้ขอบคุณคุณโกวิทบ้างนะครับอย่าลืมอุดหนุนเห็ดมาฝากผมบ้างสักกิโลสองกิโลด้านหลังคุณนะครับ ขอบคุณ